เดชะบุญข้าตั้งจิตเจตนาศรัทธาเปรมปรี ชื่อว่าเข็นใจ อย่าได้เกิดมีแก่ตัวข้านี้ จนถึงนิพพานทุกโศกโรคภัย อัปรีจันไร อย่าได้แผ่วพานขอให้ชนชีพข้ายืนยาวนานได้บวชลูกหลานสร้างการกุศล อุปัชเชทกรรมอย่าได้ครอบงำเข้าจะลาจน เมื่อข้าดับจิต ชีวิตวายชน เดชะกุศล ช่วยแนะนำไป เมื่อข้าดับจิต ขอให้เนรมิต บังเกิดเร็วไว ให้ได้วิมานยวดยานสุขใส สุมทุมเปลวไฟ อย่าได้เกิดมี
แม้เอากำเนิดกลับชาติมาเกิดให้สูงศักดิ์ศรี ในวงประยูร สกุลผู้ดีขัตติยาศักดิ์ศรี มั่งมีเงินทองแก้วแหวนแสนทรัพย์ มากมายเหลือนับ สมบัติเนืองนองสมใจทุกอย่าง พงเผ่าพวกพ้องวงญาติพี่น้องพรั่งพร้อมบริบูรณ์บิดามารดา อยู่ในศีลห้า ศีลแปดพร้อมมูลเมื่อยังมิได้ ขอใจเป็นบุญ ผลธรรมอนุโม
ถือว่าเชิญสาว ที่นางสุภัสริยา พี่สาวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็มีเงินทองคำกระบองสวยครบนะมี สีสาโอ ศักดิ์สิทธิ์
สัพเพ
อ่าแล้วก็
สัตตา
มี หลวงพ่อที่ได้เป็นงานวัดในวัดที่ไปวัดไปวัด อยู่ที่จังหวัดไหนเยอะ จากวัดอีสานบาท ตัว แล้วก็ยังได้บูชา อ่า ในหลวงพ่อปานเกจิ โอ้ ครับ อ่าแต่น้อยครับ ครับครับ ครับ เออ ผู้หญิงก็ครับครับครับ เออ ครับ เออเหมือนกับเทศมหาชาติเป็นของเป็นเกจิที่เคยมหาชาติ แล้วก็หญิงก็ตามเทวดาไปหน่อย ที่โต ที่โต
อยู่ในวาทาให้เห็นประโยชน์รู้แจ้งในโสตคุณโทษโทสา ข้าคิดสิ่งใด จงเป็นวาจาเผยพจน์ออกมา ถูกต้องบาลีปราศจากมุสา ไม่เป็นสัพลา กล่าวคำว่าทีกล่าวคำมีผล กุศลช่องชี้ รู้แท้เมธี ยกอัดออกยน ข้าขอพิสถานคุณศีลคุณทานกองการกุศล สมบัติพัสถานปานพระสุชน สำเร็จมรรคผล ดังนางมัลลิกาเกิดกับดับชาติยังตัดมิขาดปราศจากราคา จะมีคู่ครองให้ต้องวิญญามีบุตรธิดาให้ข้าชอบใจ
ว่าง่ายสอนง่ายรูปโฉมเฉิดฉาย ล้ำเลิศแดนไกล มะเร็งกลากเกลื่อนขี้เรือนพันไร พุทธังจันไร อย่าได้เกิดมี ขอให้รูปกายข้างามเฉิดฉายไม่มีราคี เป็นที่รักใคร ชอบใจนารี ดังแก้วมณี ไม่มีมนทิน ขออย่าไกลจาก วิบัติพลัดพรากถิ่นฐานบ้านถิ่น บิดามารดา พร้อมหน้าอยู่กิน กว่าจะสูญสิ้น สมควรมรณา ไหวตรวนจองจำชั่วช้าสารยำอย่าต้องกายา ขอให้ไกลจาก เหมือนดินกับฟ้า เดชะบุญค่า ตั้งสัตย์อธิษฐานขอพบพระชินสี เอกองค์มุนี โปรดสัตว์สงสารข้าขอเกิดทัน พบพระศรีอานได้นมัสการโดยสมปรารถนา ขอเป็นโอรส ท้าวแดนจอมยศ ที่ราชราชา เป็นพระภิกษุณี ยินดีศรัทธา ดับชาติสังขารเข้าสู่พระนิพพาน
เดชะบุญค่าตั้งจิตเจตนาศรัทธาเปรมปรี ชื่อว่าเข็นใจ อย่าได้เกิดมี แก่ตัวข้านี้ จนถึงนิพพานทุกโศกโรคภัย อัปรีจันไร อย่าได้แผ่วพานขอให้ชนชีพข้ายืนยาวนานได้บวชลูกหลานสร้างการกุศล อุปัชเชทกรรมอย่าได้ครอบงำเข้าจะลาจน เมื่อข้าดับจิต ชีวิตวายชน เดชะกุศล ช่วยแนะนำไป เมื่อข้าดับจิต ขอให้เนรมิต บังเกิดเร็วไว ให้ได้วิมานยวดยานสุขใส สมทุน
แหวนแสนทรัพย์ มากมายเหลือนับ สมบัติเนืองนองสมใจทุกอย่าง พงเผ่าพวกพ้อง วงญาติพี่น้องพรั่งพร้อมบริบูรณ์บิดามารดา อยู่ในศีลห้า ศีลแปดพร้อมมูลเมื่อยังมิได้ ขอใจเป็นบุญ ผลธรรมอนุกูล มโนโนเปรมปรี เกิดชาติใดๆห่างทุกข์คลายไข ขอใจยินดี ศีลห้าประการผลทานบารมี สมบัติทวี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดวงจิตอิจฉา โทโสโกรธา โมโหหลงไหล ขอจงห่างสิ้น มนทินอันใด ขอจงให้ไกล จากจิตสันดาน
อาเสวนา พระเจ้าเทศนา พาลาหังการอย่าได้เกิดรวมเคหังสถานขอพบเมธาจารย์อยู่ในวาทา ให้เห็นประโยชน์รู้แจ้งในโสตคุณโทษโทสา ข้าคิดสิ่งใด จงเป็นวาจาเผยพจน์ออกมา ถูกต้องบาลีปราศจากมุสา ไม่เป็นสัพลา กล่าวคำว่าทีกล่าวคำมีผล กุศลช่องชี้ รู้แท้เมธี ยกอัดออกยน ข้าขอพิสถานคุณศีลคุณทานกองการกุศล สมบัติพัสถานปานพระสุชน สำเร็จมรรคผล ดังนางมัลลิกาเกิดกับดักชา ยังตัดมิขาดปราศจากราค จะมีคู่ครองให้ต้องวิญญา มีบุตรธิดาให้ข้าชอบใจ
ว่าง่ายสอนง่ายรูปโฉมเฉิดฉาย ล้ำเลิศแดนไกล มะเร็งกลากเกลื่อนขี้เรือนพันละไน พุทธังจันไร อย่าได้เกิดมี ขอให้รูปกายข้างามเฉิดฉายไม่มีราคี เป็นที่รักใคร ชอบใจนารี ดังแก้วมณี ไม่มีมนทิน ขออย่าไกลจาก วิบัติพลัดพรากถิ่นฐานบ้านถิ่น บิดามารดา พร้อมหน้าอยู่กิน กว่าจะสูญสิ้น สมควรมรณา ไหวตรวนจองจำชั่วช้าสารยำอย่าต้องกายา ขอให้ไกลจากเหมือนดินกับฟ้า เดชะบุญค่า ตั้งสัตย์อธิษฐานขอพบพระชินสี เอกองค์มุนี โปรดสัตว์สงสารข้าขอเกิดทัน พบพระศรีอานได้นมัสการโดยสมปรารถนา ขอเป็นโอรส ท้าวแดนจอมยศ ที่ราชราชา เป็นพระภิกขุณี ยินดีศรัทธา ดับชาติสังขารเข้าสู่พระนิพพาน
บุรพารัสมิงพระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ หรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ พายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รังคันตุสุรังคันตุ อากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
บุรพารัสมิง
พระพุทธคุณ นัง
บุรพารสมิง
พระธรรมเมตัง
บุรพารสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
อาคเนรสมิง
พระพุทธคุณัง
อาคเนรสมิง
พระธรรมเมตัง
อาคเนรสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
ทักษิณรัสมิง
พระพุทธคุณัง
ทักษิณรัสมิง
พระธรรมเมตัง
ทักษิณรัสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
หรดีรัสมิง
พระพุทธคุณัง
หรดีรัสมิง